สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวมินิซีรีส์จีนเรื่องใบไม้ผลิเปลี่ยนสี นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มเปียนเทียนหยางที่มารับบทโจฉือ ประกบคู่กับนางเอกสาวเซ่าอวี่ชีที่มารับบทเจ้าชุนม่าน บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่ได้กลับมาเกิดใหม่เพื่อแก้แค้นให้พ่อ เป็นเรื่องราวของเจ้าชุนม่านนางเอกของเรื่องที่ชาติก่อนพ่อโดนโจอี้เซินหัวหน้าแก๊งอี้ฆ่าตายระหว่างทางกลับจากไปพบโจอี้เซิน นางเอกที่เป็นคู่มั่นของกู้ซื่อเจินลูกชายของโจอี้เซินจึงตามไปจะสังหารโจอี้เซิน สุดท้ายก็โดนตามล่าแต่ได้โจฉือลูกบุญธรรมของโจอี้เซินช่วยไว้ แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ตายเพราะโดนคนของแก๊งอี้ฆ่าตาย ซึ่งนางเอกเข้าใจว่าพระเอกเป็นคนฆ่าเธอเพราะเขาเล็งปืนมาทางเธอ พอตื่นขึ้นมาอีกทีเธอก็ได้ย้อนเวลากลับไปก่อนวันที่พ่อเธอโดนฆ่า แต่เธอก็ช่วยพ่อไม่ได้อยู่ดี แต่ครั้งนี้พ่อเธอได้ทิ้งเบาะแสไว้ให้เธอก่อนตาย เธอจึงพยายามเข้าหาพระเอกเพื่อที่จะสืบเบื้องลึกเบื้องหลังการตายของพ่อและเพื่อแก้แค้นให้กับพ่อของเธอ เป็นแนวโรแมนติก drama ยุคสาธารณรัฐที่ดูสนุกเข้มข้นเคมีพระนางก็แซ่บมาก สามารถรับชมได้ทาง WeTV ค่ะ